ย่างเล่นตามป่า เลาะเบิ่งบ้านเพิ่น เจ้าสังเกตเบิ่งก้อนอิฐเพิ่นเด้อ เพิ่นสิเฮ็ด เพิ่นสิบ่ค่อยทาสี เพิ่นสิเป็นก้อนอิฐ ถ้าบ้านเฮาสิฉาบเรียบแล้วก็ทาสีเนาะ แต่ของเพิ่น เพิ่นสิเป็นแบบอิฐเปลือยแหม เนี่ยอยู่บ้านปู่ก็สิเป็นจั่งซี้ แต่ว่าข้างในเพิ่นก็สิติดวอลเปเปอร์ น้อยเด้สิเป็นแบบจั่งซี้ นี่ เพิ่งเห็นหลังนี้ล่ะ นอกเพิ่นสิเป็นจั่งซี้หมดนี่ เพิ่นสิเป็นอิฐอันนี้ เพิ่นสิบ่ค่อยเน้นอันนี้แหม ผู้ใดมักเบิ่งวิว ว่าข้อยบ่เอาวิวให้เบิ่ง มาเบิ่งนำน้องหญิงเด้อ นี่ป้ายทะเบียนเพิ่น เพิ่นสิ B B ย่อมาจากเบลเยียม เพิ่นสิเป็นอันสีน้ำเงินนี่คือเป็นเชงเก้นแหม เพิ่นสิเชงเก้น เบิ่งบ้านเพิ่นแต่ละหลัง บางคนก็ว่าคือบ้านตุ๊กตา ย่างเลาะ อยู่นั่นทางนี้ มีแต่รถยุโรป น้อยอะ สิเป็นรถแบบของญี่ปุ่นแหม น้อยอีหลี บ่ค่อยเห็นเลยเด้ อันมาประมาณ โอ้ย 300 400 คันจั่งสิพ้อรถญี่ปุ่นคันหนึ่ง แต่บ่ค่อยเห็นอีหลี หายากเว้ย เพิ่นก็ใช้แต่รถยุโรป แต่ว่าของเพิ่นนั่น เพิ่นบ่แพงส่ำบ้านเฮาเด้ รถบ้านเพิ่น ในบ้านเฮาน่ะรถแพง เสียภาษีแพงเนาะ บ้านเพิ่นเสียภาษีบ่แพง ร้านขายกระเบื้อง วันอาทิตย์ก็สิปิด อิหยังก็สิปิดเบิด ไฟแดง ว่าสิพาย่าง โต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  อู้ มักแต่ดอกไม้ แฮบาร์เบอร์ คือบ้านการ์ตูนบ่ คือบ่ เจ้าว่า เนี่ย จั่งซี้ป้าบอกว่าสิซื้อ เป็นชื่อหมู่บ้าน มอเตอร์ไซค์ จักรยาน โอ้ เนี่ยไหม เจแปนคาร์ไหม รถญี่ปุ่นเห็นไหม นิสสันอเมร่า โอ้ นิสสันมาร์ช นิสสันมาร์ช เพิ่นเป็นมิกซ์ลาเด้ เพิ่นว่ามาร์ช บ้านเฮาเป็นมาร์ชเด้ เพิ่นเปลี่ยนชื่อ มาอยู่นี่ก็เพราะป้ามีหมู่ย่าง เพิ่นมักย่างเล่น เพิ่นเกษียณแล้วเพิ่นมักย่าง หญิงมาอยู่เพิ่นก็มีหมู่ย่าง เพิ่นมักย่าง แต่กี้เพิ่นก็ย่างผู้เดียว มีหมู่ย่างเพิ่นก็หมั่นย่าง ชวนหญิงบ่ได้ บ่เคยปฏิเสธ ซั่นไปชวนท่านพี่ ลาวบ่ย่าง ท่านพี่ ท่านพี่คร้านย่าง ท่านพี่เล่นแต่เกม ดอกไม้งาม ดอกกุหลาบนะ งามแท้ มาสด้า 3 นี่รถญี่ปุ่น เจแปนคาร์ มาสด้า 3 โปโล โฟล์คสวาเกน โปโล ว่าซั่น เห็นบ่ อยู่บ้านเฮาเพิ่นบ่ขายรุ่นนี้เด้เนาะ ยี่ห้อนี้ แต่ว่าเพิ่นบ่ขายรุ่นนี้ ป้ายมอเตอร์ไซค์ นี่ก็จะใกล้จะถึงบ้าน บัดนี้เพิ่นก็สิไปกินเค้กวันอาทิตย์ ป้าเฮ็ดไว้